สวัสดีครับเพื่อนๆ มาวันนี้ผมก็มาแนะนำเกม Roblox map ใหม่นะครับ ที่ชื่อว่า Too Many Weapons Simulator นะครับ map นี้เราจะได้เล่นอาวุธหลากหลายมากเลยนะครับ โดยที่ข้างในเนี่ยเราต้องสู้กับศัตรูแล้วก็เก็บเลเวลเพื่อปลดล็อกอาวุธใหม่ๆนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปลองเล่นกันเลย ตามรูปเราจะเป็นเจ้าไข่น้อยใช่ไหมที่ถือปืนอันใหญ่เดี๋ยวเรามาดูว่าเล่นยังไงเนาะเริ่มเลยโอเคครับหลังจากที่เราเข้ามาในเกมเนี่ยตัวเกมก็จะมีของฟรีนะ ทางขวามือเราสามารถรับได้โดยการกดไลค์แล้วก็จอยกลุ่มนะครับ ผมยังไม่ได้กดเนาะเดี๋ยวใครกดแล้วก็ลองไปรับดูนะ มาเดี๋ยวขั้นแรกผมต้องลองเข้าไปเล่นเลยทางนี้ เดินเข้าไป ปุ๊บ เราต้อง อ๋อมัน continue run ได้ผมเคยเล่นไปก่อนแล้วถึงด่านที่8เดี๋ยวผมลองเล่นให้ดูนะว่าด่าน8เป็นยังไง มา โอเคอ๋อมันสุ่มของอ่ะเดี๋ยวน่าจะต้องเล่นใหม่มา continue อ๋อจบแล้วเหรอแป๊บหนึ่งนะผมขอมารับตรงนี้ ตัวเกมเขาบอกผมขอเริ่มใหม่ได้ไหมเพื่อนๆที่มาดูทีหลังจะได้เข้าใจเนาะมันเล่นยังไง เริ่มใหม่ตั้งแต่แรก click to start มันเริ่มใหม่ตั้งแต่แรกไม่ได้เราต้องแพ้เดี๋ยวผมดูให้ดูเนี่ยเกมจะเป็นยังไงครับเข้ามาปุ๊บเราก็ยิง monster ใช่ไหมพอยิงเสร็จเนี่ยเราเก็บตังค์ตรงพื้นเพื่อจะอัปเกรดตัวละครไอ้ไข่เรา ครับปุ๊บเนี่ย วิธีอัปเกรดของก็คือเพื่อนๆเห็นกลางจอปะเวลาเก็บตังค์ปุ๊บมันจะเพิ่มขึ้นใช่ไหม พอตังค์ถึงเนี่ยเราก็จะได้ของนี่ไงอันนี้ wave ต่อไปละ เราต้องคอยหลบ monster นะเรามีพลังชีวิต100เนี่ยพอ wave หลังๆ monster มันจะเริ่มยิงเราแล้วตอนแรกๆมันจะนิ่งเราเนี่ยนี่ยิงเราหลบ แรกๆง่ายครับหลังๆเริ่มยิงกันรัวๆเลย นี่เริ่มยิงละ ปืนที่ผมมีเป็นแค่ปืนพกแน่เลยเนี่ยอันนี้มันจะตีแบบประชิดใกล้ๆเรา ต้องเดินหลบบางตัวก็ยิงเป็นปืนออกมาอันนี้ประชิดเราเห็นปะผ่าน อันนี้อ๋อเราสามารถเลือกอาวุธเพิ่มเข้ามาได้เฮ้ยผมไม่เคยเล่นเนี่ย C4 C4 เคลี้ยงระเบิดใกล้ๆตัวนี่ลองดูดิ เอาละลองดูเคลี้ยง ใช่ไงวะ C4 อ๋อต้องหยิบมาใช้ต้องหยิบเอง กด ไหนว่า C4 ไม่ติดเลยอะ มากด Q เพื่อ dash ได้นะเนี่ย dash Q ไข่ dash ได้ ไม่ติดเลย C4 ได้ไงวะ ไม่รู้ว่าซื้อมาเมื่อกี้เรื่องมาแล้วมันใช้ไม่ได้เลย C4 เนี่ย ไปแปะใกล้ๆอ่ะหรอ หรือว่าทุกการโจมตีของเราจะระเบิดอยู่แล้ว C4 ไม่รู้ ไม่เกี่ยวอ่ะโอเคไปเถอะ ไปนั่งอ่านอีกทีใช้ไง ต้องแดดหลบศัตรูเริ่มยิงหนักแล้วเนี่ยตอนนี้ ใครลบ ตอนจบด่านเลือดเราจะกลับมาเป็น100นะแต่แต่ละแมปเลือดจะเต็ม100เริ่มใหม่ หลบโหยิงเยอะมากมาเราฟาร์มเวล เรียบร้อยเข้าที่4ละเดี๋ยวที่4นี่เป็น wave บอสหรือเปล่าเป็นรูปเนี่ยนี่ไงบอส มันยิงแบบทุกอย่างเลย ยิงประชิดยิงไกลๆด้วยเราวนรอบมาเลย ยิงยืนเฉยๆก็ได้นะเนี่ยยืนแล้วกลับอย่างเงี้ย เฮ้ยโดนโอเคบอสกระแทกเราผ่านละ เรียบร้อยครับไปชั้นต่อไปได้ นี่พอจบด่านก็จะซื้ออัปเกรดได้โดยการใช้ตังค์ที่สะสมมา อันนี้บวก Attack ระยะโจมตีบวกระยะเก็บของบวกโซดานี่บวก Attack Speed นี้ทำให้รีเลือดเร็วขึ้น ผมว่าเอา Attack Speed ดีกว่า เพิ่มความเร็ว ซื้อไปเลยเรายังเหลืออยู่อีกสามารถซื้อเพิ่มได้เอาระยะโจมตีไหมตีไกลขึ้นด้วยป่ะ แบบต่อไป มันเริ่มใหม่ยังไงอ่ะคือผมต้องยอมแพ้ใช่ไหมจะเริ่มใหม่แต่ไม่เป็นไรผมเริ่มแต่แบบนี้ก็ได้ แรกๆมันง่ายมาตามนี้เลยเฮ้ยเป็นตัวเขียวแล้ว ตัวเป็นสีเขียว ยิงเข้าไปมาดูกันว่าเราไปได้ไกลที่สุดเท่าไหร่ อยากได้อาวุธใหม่อ่ะ C4 มันใช้ไงก็ไม่รู้เนี่ย กดก็ไม่ติดอ่ะ ใช้ไง C4 ถือไว้ข้างหน้าเงี้ย เฮ้ยนี่ไงปิ๊บปิ๊บใช่ป่ะปิ๊บปิ๊บเมื่อกี้เฮ้ยติดแล้วเนี่ย C4 ต้องยืนนิ่งๆใช่ไหม เนี่ย อ๋อต้องยืนนิ่งๆแล้วมันจะกด C4 ระเบิดรอบๆรออีกทีหนึ่งนะ ใช่ปะ อ๋อต้องเอาไปแหย่ในตัวมันเลยโอ้ใช้ยากว่ะ นี่ไงเอาปืนอื่นดีกว่าผมเพิ่มระยะการโจมตีกับนี่มาแล้วลูกซองไหม มาดิ มีทั้งพกทั้งลูกซอง โอ้ เออเนี่ยยิงกระจายหน่อย ยิงช้า ระเบิดไปแย่ ระเบิดไปแย่ไประเบิดไปแย่ ไประเบิด ไประเบิด HP เราจะหมดแล้ว หลบหลบหลบตัวนี้ยิงเร็วมากตรงกลาง เก็บตังค์ด้วย ไปหลบไปหลบไปแย่ระเบิดเข้าไป เฮ้ยโดนไปเยอะเลยเอาระเบิดไป โอ้ยตายอ๋อจบเวทพอดีนึกว่าตายเราสามารถเลือกได้2หีบ เหมือนเป๊ะเลยผมเอาสีแดงก็ได้ปะ หีบสีแดงสามารถจ่ายตังค์เพิ่ม อ๋อไม่ใช่ดิ เราได้นั่นหรอเรากล่องพวกนี้เปิดไม่ได้ อ๋อเราได้ตังค์ใช่ไหมเนี่ย ทีนิว มาร้านค้าเขาบอกให้เราเปิดของ อ๋อนี่ไงผมได้กล่อง มิน3กล่องแล้วทางซ้าย เบสิกเปิดได้1กล่องใช้1กุญแจ ได้ combat shotgun สีเขียว เปิดอีกเรามีตั้ง3กล่อง อ๋อ ดีๆ เอ้ยได้ดาบ เนี่ยของออกได้ตามนี้เลย อ๋อเมื่อกี้ที่เราใช้มีแต่ของสีขาวเนาะ เพื่อต่ำๆเนี่ยเราได้สีเขียวมาบ้างแล้ว ขออีกทีนึงดิ ขอมากกว่าเขียว โอ้โห MP5 อยู่แถวๆนี้เลยเนี่ย starter เรามีเพชรแค่58เปิดไม่ได้ทางนี้ นี่ game pass ป่ะ ไปต่อแล้วไงต่อ กดที่อาวุธ แล้วลูกซอง อันนี้ซ้ำคือยังไงอ่ะ ซ้ำสามารถ level up ได้ ใช่ไหมซ้ำ level up ได้ลอง level up ไปก่อน เพิ่ม damage อันนี้ก็สวมใส่ ลูกซอง อ๋อ ถ้าสวมใส่จะอยู่ทางซ้ายมือตรงนี้ Equipment นี่ไงเราใส่ได้ อันนี้คือตัว perk ป่ะ เหมือนเป็น skill เพิ่มตังค์ที่ได้ 6% อันนี้ก็เพิ่ม damage เรามีอันเดียวแล้วก็เพิ่มตังค์2อัน มันสามารถรวมได้นะ ถ้าเรามี5ชิ้นซ้ำกัน มาเรียบร้อยแล้วผมก็จะบวกพลังโจมตี 12 บวกตังค์อีก 12 พร้อมมาลุย มีลูกซองละ อันนี้เริ่มใหม่แล้วใช่ไหมเพราะเมื่อกี้ผมเหมือนจะตายเนาะ ไปลองดิ เอาต่อนี่หว่า ไม่ได้ตายนี่ มันจัดไป ต่อเลย ไข่ผจญภัย ยิงไป โอ้โอ้ ได้วุธใหม่แล้ว เร็วหน่อย น่าจะอีกหนึ่งรอบเราจะได้เป็นรูปขีด รูปเซฟ ข้างหน้าก็น่าจะได้อาวุธใหม่ ยิงไป ลูกซองระยะยิงสั้นมาก ต้องเข้าไปใกล้ๆหน่อย เฮ้ยโดน อ๋อระยะมันโดนอยู่ ที่นึกว่าหลบได้ นี่ไงเราได้ดาบ เอาดาบมา อุตส่าห์สุ่มมาได้โอ้สีเขียวลูกซองกระดาบ ดาบต้องแบบประชิดเลย ใกล้ๆเลย ถ้าเพิ่มระยะของดาบก็น่าจะดี ถ้ามันยิงไกล เอ้ยมันฟันไกลขึ้น damage เป็นร้อยเลยดาบแรงมาก ใกล้มาก ร้อยผ่าน ผ่านตรงนี้ได้ก็จะเป็นบอสรอบต่อไป เฮ้ยดาบแรงมาก ฟันตายหมด ฟันด้วยดาบเรียบร้อย นี่บอสละผมลองใช้ดาบฟันใกล้ๆเลย รอบนี้บอสฟันหุย ทีสามทีบอสตายโอ้โหดาบแรงมาก สามทีบอสตายมา wave ต่อไป อันนี้เลือกอัปเกรดได้บวกโชค 20% อันนี้ได้รับ 125% เลือด regen หลังจากเก็บตังค์เอ้ยเก็บตังค์แล้วได้เลือดอันนี้ดี เข้าช่องเราด้วย Smoothytea นี่เป็น green tea ชาเขียว เอาเลย อันนี้บวก max เลือดเราสามารถล็อกได้ด้วยคืออะไรล็อกก็คือรอบต่อไปมันโผล่มาปะ บวก max เลือดบวก fast regen บวกโชคว่าโชคเดี๋ยว เอาจริงเอาหมดเลยก็ได้นะไปเราดูก่อน แล้ว recoil reload ได้ปะเฮ้ย reload เปิดใหม่ได้อีก อ๋อนี่ไง regen เลือดมากขึ้นอีกถ้าเราเอาซ้ำแล้วไปไง เป็น2ขั้น เอาระยะโจมตีไหม เรียบร้อย ถ้าเราล็อกไว้ล่ะรอบต่อไปก็โผล่มาผมลองล็อกหนึ่งอันนั้นล็อกโชคไว้ ไป map ต่อไป ชั้นต่อไป เอาละอยากได้อาวุธใหม่ มาละอาวุธใหม่ใกล้มา เฮ้ยโดนตี เพราะเราเก็บตังค์เราได้เลือดเพิ่มดีมากเลย ดีที่อัพมาอาวุธใหม่ C4 Assault Rifle Shotgun ปั๊มเอา M16 ดีกว่า นี่ M16 ดีกว่า มาอาวุธเรา3อัน อันนี้ไงมีทุกระยะใกล้กลางไกล มีหมดละ แต่แค่ไรเฟิล มันก็ยิงรัวๆได้ แต่เหมือน M16 ไม่ค่อยแรง ก็ยิงเร็ว ต่อไปเป็นบอสเหมือนเดิมบอสวิ่งไปใกล้ๆ ฟันด้วยดาบ ตายเอ้ยบอสก็แป๊บเดียวอ่ะ ไม่ยาก มาแล้วล็อกเอาไว้โชคอยู่จริงด้วยถ้าเราล็อกเอาไว้แต่ว่ามันมีของใหม่เป็นระดับสีเขียวอันนี้ รักษา 1% ของเลือดเราเมื่อฆ่าศัตรูได้ไอ้อันนี้ดี เอาโชคไปแล้วก็รักษา แล้วก็ attack speed ด้วย แล้วก็รีครั้งหนึ่งเฮ้ยรักษาอีกก็มี เฮ้ยอันนี้ critical chain โอกาสติคิ รักษา attack speed ไม่ได้ล็อกไว้แล้วรีรอบหนึ่งไหม เผื่อเจอของดีเฮ้ย cri damage อันนี้โอกาสคีแล้วก็อัปเกรด luck ด้วยมันเอา attack speed ออก เราดูว่าอีก2อันนี้จะสุ่มได้อะไรมาแล้วเราไปเลยเราไม่มีตังค์สุ่มมาแล้ว รอบต่อไปมา อัปเกรดเราโหดจัด โอ้ยิงเร็วแบบยิงเร็วมากทำมาต้อง2รอบ อันนี้เหมือนจะเปลี่ยนเป็นน้ำแข็งแล้วป่ะรอบๆชั้นสูงขึ้น เป็นชั้นหนาว ไอ้สลามพวกนี้กลายเป็นสลามน้ำแข็ง โอเคระหว่างนี้เดี๋ยวเราจะได้ของละ ตอนนี้เราจะได้ของนิดเดียว วุธใหม่ โอ้โหกิ่งไม้มีด ผมว่ามีดมันดูดีสุดแล้วปะมีดไป มานี้เดี๋ยวผมขอประกาศนี้ด้วยระหว่างนี้เนาะ ตอนนี้ช่องเรามีนั่นมาครับรายการใหม่ของช่องเราเรียกว่าเกมไม่ดองนะ รายการนี้ก็คือรายการที่ผมจะเอาพวกเกมเก่าเกมที่ผมเล่นไม่จบเนี่ยมาเล่นต่อเนาะยังไงก็ใครยังไม่เคยดูเนี่ยสามารถกดได้นะครับผมมีเกมที่เล่นไปแล้วตอนนี้ก็คือ Orcs Must Die เนาะเล่นไป2 EP แล้ว แล้วก็ตอนนี้ผมก็อัดเสร็จแล้วอีกหนึ่งเกมกำลังเข้ากระบวนการตัดอยู่รอดูกันได้มันคือเกมไอ้นี่ครับ Seven Days to Die ผมประกาศไว้ก่อนเลยเนาะวันที่ผมลงคลิปน่าจะเริ่มตัดต่อคลิปนั้นละ แต่ว่ามันนั่นครับมันเป็นคลิปแบบที่ผมใช้เวลาเล่นนานมากเลยในโลกจริงเกือบเคลียร์เกมเลยยังไงก็รอติดตามกันได้ถ้าใครอยากให้ผมลองเล่นเกมไหนเนี่ยไปโหวตกันชุมชนนะผมเปิดโหวตได้หลายวันละ ไปโหวตกันได้นะแต่ว่าไอ้ที่โหวตเนี่ยผมน่าจะเล่นเดือนหน้านะ น่าจะได้เอาไปเล่นแล้วก็ลงเดือนหน้าเลยเพราะว่าใช้เวลาเล่นนานครับหนึ่งคลิปก็นานอยู่หลายวันเลย จะเริ่มทำคลิปที่มันแบบมีคุณภาพแล้วก็เล่นเวลานานขึ้นใช้เวลาเล่นนานๆอาจจะเป็นแบบพวกเกมเก่าๆเนี่ยมามากขึ้นเนาะแต่พวกนี้มันเป็นเกมที่อาจจะไม่ค่อยมีคนดูไงยังไงก็ใครดูแล้วก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจช่วยผมด้วยนะครับคอมเมนต์กันมาได้เนาะอยากให้ผมลองทำเกมไหนจะไปลองดูให้ครับแล้วก็ไปโหวตกันนะถ้าอยากจะให้เล่นนะ โอเคมาตอนนี้เราถึงบอสละ ฟันไป โอเคเราไปได้แค่ wave 14อันนี้คือแตกเหรออันนี้คือผมน่าจะแพ้แน่เลย แต่ว่ามันให้เรื่อง wave ล่าสุดของเราอ๋อนี่ไงผมได้หีบตามนี้ได้บวกเลือดบวกคอย จบ ระดับใหม่4โอเคเมื่อกี้ผมก็แตกใช่ไหมเนี่ยมันอ๋อมา14คือเกมมันไม่ได้ให้เราไปเริ่มตั้งแต่0ครับมันให้เราต่อที่14เลย มาเราเปิดได้2หีบ เปิดอุ้ยอาวุธสีฟ้าเมื่อกี้ได้กระบองใช่ป่ะกระบอง อันนี้ AK 100เปิดเสร็จแล้วเฮ้ยเรามีกล่องนี้ด้วย P90 โอเค มาดูที่อาวุธ นี่ไงอาวุธนี้สวมใส่ไปเลย แล้วก็ตรงนี้ Equipment เราใส่ได้เพิ่มเรามีเพิ่มแม็กเลือด 8% แต่ผมว่าตังค์มันก็ดีกว่ามะ ตังค์น่าจะดีกว่า มา แล้วอันนี้ทำอะไรได้อันนี้คือเปิดอาวุธ โอเคงั้นผมน่าจะพอไว้เท่านี้แล้วสำหรับเกมMany Weapon ใช่ป่าวะใครอยากเล่นเนี่ยสามารถไปดูใต้คลิปได้นะครับผมน่าจะมีรายละเอียดไว้ให้เนาะตรงรายละเอียดคลิปนะน่าจะมีชื่อแล้วก็มีรหัสเข้าให้ไว้ให้ใครอยากเล่นก็ไปกดกันได้นะ โอเคใครมี Roblox อะไรแนะนำอยากให้ผมลองเล่นก็คอมเมนต์กันตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมเข้าไปกดกันในชุมชนช่องเราด้วยนะที่เรามีโหวตเกมแล้วก็อะไรพวกนี้เนาะอัปเดตต่างๆวันนี้ก็ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับไปละ